Line Official Account ลูกค้าติดธุรกิจโต LINE for Business เติบโตอย่างก้าวกระโดด
ซึ่งวันนี้สิ่งกังวลใจในการเติบโตในสายธุรกิจออนไลน์ของคุณต้นคือเขาใช้แอปพลิเคชัน LINE ยังไม่เก่ง
ครับ
โค้ชมีอะไรแนะนำเชิญได้เลยครับโค้ชปอนครับ
โอเคเดี๋ยวผมถามคุณต้นก่อนว่าตอนนี้คุณต้นอยากรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับ LINE ครับ
ก็ตอนนี้ผมใช้สื่อสารกับแฟรนไชส์ซีเราเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะใช้ไลน์เป็นหลักเลย แล้วก็ถ้าอย่างแรกที่อยากรู้คืออย่างเช่นว่าในอนาคตนะครับ ผมอยากให้มีคนติดตามผมเยอะๆในอนาคตเพื่ออะไรเงี้ยเพราะเพื่อในอนาคตผมแตกลายธุรกิจตัวใหม่ออกมา เราจะได้ไม่ต้องแบบไปสร้างเพจใหม่หรือสร้างไลน์ Official ใหม่อย่างเงี้ยครับเราจะทำยังไงได้บ้างให้คนมาติดตามเราได้เยอะมากขึ้น หรือให้คนเห็นเราเยอะๆมากขึ้นเงี้ยครับ
โอเคครับก็ต้องบอกก่อนว่าการเพิ่มเพื่อนใน LINE จริงๆไม่ได้ยากมีวิธีหลายอย่างมากคราวนี้อย่างที่คุณต้นตั้งโจทย์เลยว่าอยากทำเพราะอะไรถ้าโจทย์ในการเพิ่มเพื่อนคือมองว่านี่คือการเก็บฐานลูกค้าที่อนาคตสมมติคุณต้นแตก LINE product ก็สามารถไม่จำเป็นต้องมาเริ่มใหม่แต่สามารถ broadcast ไปหากลุ่มลูกค้าเก่าได้เลยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแพลตฟอร์ม LINE เนี่ยครับมันจะมีข้อดีหนึ่งมากๆคือการที่เราสามารถติดต่อหาลูกค้าทุกคนที่ follow เราอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถแชทหาเขาได้ทุกคนเลยดังนั้นนั่นแปลว่าคุณต้นเก็บลูกค้ามากี่คนคุณต้นสามารถติดต่อกับเขาได้หมดคราวนี้ในมุมของลูกค้าที่เป็นคนมาซื้อโกโก้เนี่ยครับตอนนี้มีสะสมแต้มไหมครับ
ตอนในไลน์ไม่มีครับ
คราวนี้สิ่งหนึ่งที่มีฟีเจอร์ใน LINE คือเป็น reward card คือการที่ลูกค้าได้สะสมแต้มในแพลตฟอร์ม LINE ความหมายข้อดีอันนี้คืออะไรคือแปลว่าลูกค้าจะเกิดการมาซื้อซ้ำที่ร้านโกโก้ไอต้นอีก นี่มันคือระบบที่เสริมให้แฟรนไชส์ของโกโก้ไอต้นมี branding ที่แข็งยิ่งขึ้น
สะสมแต้ม
ครับ
หนึ่งเลยนะครับผมว่ามันก็ทำให้มีคนมาซื้อซ้ำด้วยเนาะ
ใช่ครับ
สะสมไปเรื่อยๆได้รางวัล
อย่างที่2ครับคือจริงๆผมเห็นคุณต้นเนี่ยในโซเชียลมีเดียของต้นทำแคมเปญต่างๆอยู่แล้วมีคอนเทนต์ต่างๆเราสามารถทำแคมเปญหรือคอนเทนต์ที่ lead ลูกค้าเข้าไลน์ได้เช่นร่วมกิจกรรมสมมติกินโกโก้ไอต้นถ่ายรูป มีการ add ไลน์มาส่งร่วมกิจกรรมต่างๆเราสามารถไม่จำเป็นจะต้องเกณฑ์ลูกค้าจากสะสมแต้มอย่างเดียวแต่ใช้แคมเปญ activity ในการเกณฑ์ลูกค้าเข้าไลน์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันอันที่3ครับคือการใช้ LINE Ad ก็คือการยิง ad อันนี้ไม่ทราบคุณต้นรู้จักไหมครับว่า LINE ยิง ad ได้ด้วย
ไม่ทราบเลยครับไม่เคยทราบมาก่อนเลย
โอเคครับก็จริงๆทุกแพลตฟอร์มยิง ad ได้หมดเนาะแต่ LINE นะครับมันจะเป็นการยิง ad ไปหากลุ่มคนที่ใช้ LINE โดยตรงก็จะขึ้นอยู่ในหน้าแอปพลิเคชัน LINE เลย ซึ่งคุณต้นสามารถเลือกได้ว่าคุณต้นจะยิงใน Target เป็นใคร Area ไหน แล้วก็ในปุ่มแฟรนไชส์นะครับคุณต้นสามารถยิงขายแฟรนไชส์ใน LINE Ad ด้วยก็ได้เขาก็จะคลิกมาแล้วก็จะ add มาที่ LINE คุณต้นเลย คราวนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงที่ผมเห็นที่อาจจะอยากให้เพิ่มเติมคือเรื่องของ Premium ID Premium ID คือชื่อ
ชื่อ user เหรอฮะชื่อ user
user ใช่ตอน
Premium ID
เรียกว่า Premium ID อย่างตอนนี้ของ
ของ คุณต้นเป็นอะไรฮะตอนนี้
ไม่มีครับของคุณต้นเป็น @747 อะไรสักอย่าง
ชื่อซีซัวเลยไม่ได้ตั้ง
เป็นชื่อที่เกิด auto จากการสร้างขึ้นมานะครับอันนี้ก็จริงๆมันจะมีผลในเรื่องการจดจำเรื่อง
ออโต้
branding เวลาคนจะ add เราเราจะบอกให้คน add @747 กับ @โกโก้ไอ้ต้น
ดูเป็นทางการ
ดูเป็นทางการ
ดูเป็นมืออาชีพด้วยแบบนี้
จำได้ง่ายกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็อยากเสริมตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
ครับ
นี่เลยครับ วิธีที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณดูโปร เป็นมืออาชีพขึ้นไปอีกบนโลกออนไลน์ ด้วยชื่อ Premium ID ที่ช่วยเปลี่ยนชื่อ ID แบบสุ่มของ Line OA ที่ยากๆแบบนี้ ให้กลายเป็นชื่อแบรนด์และก็ชื่อธุรกิจของคุณกันไปเลย เพื่อช่วยให้ลูกค้า add ง่ายครับ หาง่ายจำง่ายบอกต่อง่าย และที่สำคัญ ค่าบริการของ Premium ID ก็ถูกแสนถูกเพียง 444 บาทต่อปีเท่านั้น ไม่ต้องตกใจครับคุณผู้ชมครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ ต่อปีครับ ต่อปีหาร 12 เดือนนี่ตกเดือนละ 37 บาทเท่านั้น โอ้โห แม่เจ้า และตอนนี้คุณต้นก็มี Premium ID เรียบร้อยแล้วแหละครับ ไปกดติดตามกันแบบง่ายๆได้เลยที่ Line @GoGo ไอต้นกันได้เลยครับ
โอเคมีคำถามอะไรอีกไหมครับคุณต้นในเรื่อง LINE
ในเรื่องไลน์ผมสำหรับผมน่าจะประมาณนี้โอเคแล้วครับก็ได้รู้ในส่วนที่เราอยากรู้แล้วในเรื่องของตอนแรกเราคิดว่าเพิ่มเพื่อนเพื่ออะไรแต่พอพี่มาพูดอย่างนี้ก็เพิ่มเพื่อนสามารถต่อยอดในอนาคตได้อะไรเงี้ยผมก็
ครับ ครับ อืม
เราลืมบางทีผมก็ลืมนึกตรงนั้นไปซึ่งนี้แบบลืมไปเลยว่าไลน์ทำได้เยอะกว่าที่เราคิดเยอะเลยฮะ
ตอนนี้ผมต้องบอกว่า LINE ตอบโจทย์ได้หมดอยู่ที่เราตั้งโจทย์ธุรกิจของเราว่าเราต้องการทำอะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่า เครื่องมือเรามีพร้อมเลยครับ
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราต้องค่อยมา apply ว่าจะใช้เครื่องมือไหนให้ตอบโจทย์แต่ละโจทย์อย่างเงี้ยครับ
ไลน์ทำได้ทุกอย่างอยู่ที่เราจะเลือกใช้ฟังก์ชันไหนของเขา
ใช่ครับ
ใช่
แล้วมันจะเป็นเครื่องมือเป็นเหมือนอาวุธในการทำธุรกิจมากมาย
แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าบางทีมันอาจจะ มันมีข้อมูลเยอะมากตอนนี้จริงๆแล้วคุณต้นเองครับสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ที่แพลตฟอร์มของทาง
ครับ
LINE นะครับจะเป็นชื่อว่า
อืม
LINE for Business ก็จะมี classroom ต่างๆที่เหมาะสำหรับพวกเจ้าของธุรกิจ SME ต่างๆให้เขาไปเรียนรู้ทุกเครื่องมือทุกการใช้งานทุกฟังก์ชันเลยครับ
และคนนี้ชอบฟังชอบเรียนรู้อยู่แล้วผมเชื่อว่าวันนี้ฟังโค้ชปอนไปกลับบ้านไม่มีการบ้านเพียบ
นอนไม่หลับอีกแล้วพี่
นอนไม่หลับอีกแล้ว ต้นบอกพี่ทีวันนี้มา SME Biz Talk คุณเจอกูรูมากมายรู้สึกไงบ้างครับ
สิ่งแรกที่ผมตั้งใจจะมารายการนี้เลยคือแบบผมอยากมา ถามพี่ๆทุกคนแบบได้ความรู้แล้วก็ได้มาฟังคอมเมนต์จากพี่ๆว่าของผมเป็นยังไงบ้างต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างรายการนี้ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนฟังจนจบพี่จะได้ความรู้มากแล้วก็จะได้ตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ไม่ดีจากผมบางส่วนเพื่อไปปรับปรุงผมว่าเพราะว่าไม่มีใครที่แบบดีอย่างเดียวจนไม่มีอะไรไม่ดีเลย
ครับ อ่า
ผมเชื่อว่าหลังจากจบรายการนี้ไปทั้งเรื่องของตัวไลน์เรื่องของการบริหารหลังร้านเรื่องของการบริหารลูกน้องเรื่องของ
อืม
การทำให้ธุรกิจได้ยั่งยืนเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ผมได้ ได้สิ่งที่ไปทำแน่นอน
ขอบคุณที่มานะครับต้นครับโกโก้ไร้ต้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณความรู้จากโค้ชปอนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
อีก7วันเรามาพบกันใหม่ครับกับการพูดคุยเชิงธุรกิจสนุกสนานได้ความรู้และได้แรงบันดาลใจหมดเวลานะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าคุยจบครบเรื่องธุรกิจ SME Biz Talk ครับ
คุณกลัวโจทย์แบบนี้ไหม
A มีเงินมากกว่า B 5 บาท B มีเงินมากกว่า C 10 บาท C มีเงิน 2 บาท A มีเงินเท่าไหร่
อย่าว่าแต่ตอนเด็กเลยตอนโตผมยังงงเลยครับ
ถ้างงต้องเรียนคณิตคิดเป็นภาพกับ Math Talent
กีซ่าช่วยเพื่อนอุ่นแก้โจทย์นี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เราจะมีตัวละครอยู่สองคนนะครับ ชื่อว่า
รู้ไหมเรามีตัวละครอยู่2ตัว
ยู และเราจะใช้แท่งสีเขียวเป็นอายุของยูมินะครับ
อ๋อยูมิคือเขียว
ถ้าเรียนจะเห็นภาพแบบนี้ แต่ถ้าไม่เรียนก็จะเห็นภาพแบบนี้
คุณแม่ครับดีเจดาด้าอยากจะลองแก้โจทย์ที่กีซ่าแก้ไปด้วยเวลาประมาณ2นาทีตอนนี้คุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ20นาทีแล้วประธานโทษอันนี้ใบ้หวยอยู่หรือเปล่า
ธุรกิจนี้ฝันใหญ่
Mat Talent จะเติบโตไปต่างประเทศได้อย่างไรบ้างขอคำแนะนำนะคะ
คุยจบครบเรื่องธุรกิจ SME Biz Talk ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้า